เอา เอา เออ เอาเลย เอาเลย เอา เอา โอ้ คนขี้ดื้อ <laughs> เออ เออ
มีคนดื้อเด้อนี่
พาออกมาดูนา นา โอ้ จะได้กินข้าวไหมน้อง เอา เอา ขึ้นไป อึด เอา เอา ลุกไป ลุกเร็ว เออ โอ้ย
เป็นนักเรียนแม่เดี๋ยวแม่
เอา เอา มึนไปแล้ว ไปแล้ว เอา ขึ้นมา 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 เอ้ย สนุกเขาแล้ว เอา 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 สนุกเขาแล้ว เอาเลย เอา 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 เออ โอ้ย ไปเรียกลุง จะมองยังจังซาน เอา เอา
เอา มันเหี่ยวเหรอติแจ๊กอะ เอาแม่หยังเดียว มันก็สภาพจังซั่น บัดเมียมึงนั่งดูท้ายเด้อ เอา ปีหน้าให้มันเฮ็ดแต่มันโลด มึงบ่อยากซอยมัน มันเป็นนากินทราย มันซุ่มอยู่ มันสิได้กินเลย งานนั้นได้เข้าอยู่ดอกหลายเติบอยู่ นามันซุ่มอยู่ ไถไว้บ่ต้องให้หญ้ามันขึ้น เนี่ยเห็นบ่ นาเอาเดียวกัน เขาเจ้ายังงาม เนาะ เขาเจ้าบ่เฮ็ดเนาะ
โอ้ มาทางนี้ มาทางนี้ เร็วๆ มาทางนี้ มาทางนี้ อย่าไปพุ้น มา มาทางนี้ เออ เออ นั่นแหละ เอาลงเลยนะ ลง ลง
มึงนั่งอยู่ท้ายเด้อมึง ให้มันได้กินปีหน้า คันเขาบ่เอานำมาเฮ็ดซื่อๆ น่ะเนาะ เฮ็ดกับมัน มันได้นั่นอยู่ งานนั้นมันสิได้เข้าอยู่ น้ำเต็มอยู่
ปกติไอ้โชคสิมาดิ
ฮะ
ปกติไอ้โชคเราสิมาเห็นนาดิ แต่ว่าเราบ่มา ว่ามา บ่มาตั้งแต่มื้อแรกสิมาเห็นเลย
เอา <laughs> จะไปไหนอีก เอา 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 มึนหน่อย เอา เอา มึนนะ เอา เอาไป เอ้ย เอา จอมซนน่ะ เอา เอา พูดเหรอ เอา
อย่า จะดึงเขาเรียนกัดกินเอา ลำพังเฮ็ดอะไรบ่นี่ตา
เออ ไป ไป กลับเถอะทีเนี่ย กลับเถอะ กลับเถอะ เอ้ย ไป กลับเร็วๆ ไปยายแล้ว ยายไปแล้ว เร็วๆ ยายไปแล้ว ยายไปแล้ว เร็วๆ เดินกับยายพุ่นลูก ไป ไป ไปเลย น้องวิว พุ่นน่ะ ยายไปแล้ว เร็วๆ ยายไปแล้วพุ่น ไป ไป กลับเร็ว กลับบ้านเร็วๆ ไป พุ่น พุ่น ยายไปแล้ว เร็วๆ ไป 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 อุ้ย น้องไปพาบักหงา เร็วๆ ไปเอาน้อง ไป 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 เดิน เดิน น้องพาเราค่อยเอาน้อง
อันนี้ตักดินออกจากปากแล้ว มา เดี๋ยว
ไป ขึ้นรถ ขึ้นรถ ปัดดินไป
ปัดแล้ว ไป ขึ้นไป